อ้าว ลูกผู้ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> นะครับ บทจะง่วงครับคุณเนี่ย <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ โอ้ แทงดิน ในที่สุดผมก็ได้ออกจากบ้านนะครับคุณเนี่ย <laughs> พุง โอ้โห ป๊าด ขี้ดิน เอาละนะครับคุณเนี่ย หลังจากที่หายเจ็บขานะครับ คุณแม่โฟกัสขาฝั่งขวานะครับ นี่ครับ พับได้ 100% แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคุณเนี่ย แทงดินครับ ปีนท้องแล้วปะนี่ แม่อ้อยก็ถู โอ้โห อาบแบบนี้แล้วนะพี่จูน <laughs> นี่ครับ พี่ควานจูนก็อาบน้ำให้นะครับคุณเนี่ย นี่ชอบใจใหญ่เลย อันเนี้ย อันเนี้ย นี่ครับ ต้นยางนาหน้าบ้านนะครับคุณเนี่ย ก็สุดยอดเลยนะครับ สำหรับที่อาบน้ำของน้องนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูแม่อ้อยนะครับ <laughs> เอ้า แม่อ้อยเล่นตมแล้ว โอ้โห ผู้เราไปแอบกินน้ำอยู่นะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับ 14 ตุลาคมนะครับเนี่ย ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครับ ก็นี่ครับ พาเขาออกมาเดินเล่นนะครับ ตอนเช้าก็ต้องถูนะครับเนี่ย ตอนเย็นก็ต้องถูครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนะครับ ยุงนะครับ ก็อาจจะมียุงมีนะครับ เรียกว่ามากัดนะครับเนี่ย <laughs> ปุ๊บบอก รอผมก่อนเนี่ย
มา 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 มา
แม่อ้อยไปไสเนี่ย เอา ผู้แล่นตามแม่แล้ว อย่าทันแล่น ผู้ นี่แหละครับคุณเนี่ย เดิน โถย ผู้โถย มา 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 เอา กลับขึ้น กลับขึ้นลูก โอ้ หวง หวง อื้อหือ อึ่งเป้า <laughs> แม่อ้อย โอ้โห ถู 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 อ่ะ ถูกันคนละข้าง นี่ <laughs> เออนะครับคุณแม่ช่วงนี้เดี๋ยว งดนะครับงดให้เขาแบบ เคลื่อนไหวร่างกายเร็วๆก่อนนะครับคุณแม่ก็คือ ออกมาได้ครับคุณแม่แต่ต้องเดินช้าๆครับอย่าให้วิ่งนะครับคุณแม่ เดี๋ยวอาการจะ กำเริบมาในรอบที่3ครับคุณแม่ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ เล่นซนนะครับได้แต่อย่าซนมากนะครับซนนิดๆนะครับ ผู้ต่ำเนี่ย
มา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  มา
ไปนะครับเดี๋ยวได้เวลาเข้าบ้านแล้วโอ้เสียงใครผายลมเนี่ย ผู้บอกเดี๋ยวผมถูกันแม่ ครับคุณแม่พุงกลางละ ไปเออนะครับ <laughs> โอเคนะครับเข้าบ้านเราครับคุณแม่ โอ้ยางต่ำแม่ ไปเข้าบ้าน นี่ครับบ้านเรา เดี๋ยว <laughs> อย่า เอ้า ถึงบ้านละนะครับ โอ้ยอาบน้ำทำไมอาบน้ำยังไงให้มอมแมมเนี่ยผู้ <laughs> โอเคนะครับ นี่แหละ ถูกันอยู่นี่แหละนะครับคุณเนี่ย <laughs> นะครับพุงแม่อ้อยโอ้โห ผู้ก็ ซนตามภาษาเด็กครับคุณเนี่ยมุดซ้ายมุดขวานะครับ ไปทางไหนละโอ้อยู่นี่เอง ดูพุงวันนี้ <laughs> นี่ครับ ไปโซนทางนู้นแล้วผู้ พุงแม่อ้อย พุงออกละ ไหนพูดล่ะ ไปนู่นละนะครับผู้ ไปเดี๋ยวพาเข้าหลักก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักของแม่อ้อยนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับร่มมะค่าแต่ ผู้เราไปแอบถูอยู่มุมนู้น ผู้ เอาถู โอ้โหพุง โอเคนะครับเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย คลิปนี้ก็ ค่ำพอดีนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมติดตาม รับชมนะครับให้กำลังใจผู้นะครับแล้วก็แม่อ้อยกันมานะครับ